สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในคลิปที่สองนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ที่เป็นหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ เดินมาแล้วรวมหกงวดครับ รวมหกงวด หลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ก็ นำมาให้ เอฟ ซี พิจารณา เบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ ความน่าจะเป็น ก่อนอื่นขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เราสิมาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับเนาะสำหรับสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวเดินมาแล้วหกงวดหลุดหนึ่งงวดนะครับเนาะ คือเฮาสินำหลัก สิบหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับเนาะ ก็จะได้ หนึ่งตัวออกมานะครับก็จะเป็น เลขหลักหน่วยล่างนี่ครับ สำหรับงวดแรกเฮาก็นำมาว่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ วิธีคำนวณก็เฮาก็สิมา คำนวณกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ สองตัวเลขท้ายสองตัวล่างออกหกหนึ่งนี่ครับเริ่มเริ่มมันจะเริ่ม เดินตั้งงวดนี้นะครับเนาะ อันเฮากะทิมาบวกกันเลยครับอันนี้ อ่าแปดบวกสองหรือสองบวกแปดนะครับ ก็เท่ากับ สิบ สิบ มาบวกหนึ่งก็เท่ากับสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะครับเนาะสำหรับงวดแรก ได้หนึ่งครับ สำหรับงวดแรกก็ได้เลขหนึ่ง นี่ครับ เลข อ่า ล่างสองตัว ท้าย เลขล่างงวดต่อมาออก หกหนึ่งนะครับออกหกหนึ่ง นี่ครับเข้า เข้า หลักหน่วย ครับ เดินเข้าหลักหน่วยล่างนะครับเนาะ งวดแรก งวดที่สองครับบัดนี้จะมาเบิ่งงวดที่สองสำหรับ เลขหมุนครั้งที่สามหลักสิบหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามนี่พ่อน้อยก็ได้เขียน ไว้ตามลำดับงวดแล้วนะครับเนาะ ครับ งวดต่อมาก็ ศูนย์ อ่า ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับเนาะ สองบวกหนึ่งก็เท่ากับสามนะครับก็ได้สาม งวดนี้ได้เลขสามนะครับเนาะ ได้เลขสาม ก็เข้าในตำแหน่งหลัก หน่วยนี่ครับเข้าหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่สองนะครับเนาะ เป็นงวดที่สอง นะครับ มาถึงมาเบิ่งงวด งวดที่ สามนะครับเนาะ งวดที่สามก็คือ เจ็ด บวกเก้าก็เท่ากับสิบหกก็ได้หก หกบวกหนึ่ง ก็เท่ากับเจ็ดงวดนี้ งวดนี้ ได้เจ็ดครับงวดนี้ได้เจ็ด งวดนี้ได้เลขเจ็ดครับ งวดนี้หลุดครับงวดนี้หลุดงวดนี้หลุด อ่าหลักหน่วย ล่างงวดต่อมาออกหนึ่งสี่นี่ครับเลขสองตัวท้าย เลขท้าย สองตัวล่างออก หนึ่งสี่นี่ครับ สูตรของเราได้เลขเจ็ด ไม่ตรงครับไม่ตรงกับหลักหน่วย ล่างครับไม่ตรงกันเลย คือ งวดนี้หลุดงวดนี้หลุดครับ งวดต่อมา เจ็ดบวกสี่ก็เท่ากับ สิบเอ็ดก็ได้หนึ่ง นะครับ ได้หนึ่ง สี่บวกเจ็ด ได้หนึ่งหนึ่งมาบวกหนึ่งคงที่นะครับ หนึ่งมาบวกหนึ่งคงที่ ก็เท่ากับสอง งวดนี้ได้เลขสอง นะครับได้เลขสอง ก็เข้าในตำแหน่งหลักหน่วย เลขล่างงวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมา ก็หลังจากหลุดไปหนึ่งงวด ก็มาเดินต่อ นะครับเนาะ ก็มาเดินต่อ บัดนี้งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมา แปดมาบวกสี่ นะครับ ตำแหน่ง หลักสิบหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่มาเก่านะครับเนาะ ตำแหน่งที่นำมาบวกก็คือหลักสิบหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามนะครับ แปดบวกสี่ ก็เท่ากับสิบสองก็ได้สอง สองมาบวกหนึ่งคงที่นะครับ ก็เท่ากับสามงวดนี้ได้เลขสามนะครับเนาะ งวดนี้ได้เลขสาม นี่ครับ วันนี้ได้เลขสาม ก็เข้าในตำแหน่งหลักหน่วย เลขท้ายสองตัว งวดที่ออกแปดสามนะครับ ก็เข้าในตำแหน่ง เลขท้าย ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเนาะเขาหลักหน่วย สองตัวล่าง นะครับ ก็คือเลขสาม เข้าหลักหน่วยต่อเดินต่อ นะครับก็หลังจากหลุด ไปงวดหนึ่งนะครับนะครับ ตอนแรกก็เดินมาสองงวด แต่ก็มาหลุดหนึ่งงวด แล้วก็มาเดินต่ออีกครับนี่เดินต่ออีก วันนี้ครับที่มาเบิ่ง งวดล่าสุดที่ออก เจ็ดห้าล่างสองตัวเลขล่างสองตัว ที่ออกเจ็ดห้านะครับเนาะวันนี้เฮากะถีมา เบิ่ง นี่คือ หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่สามนะครับเนาะงวดต่อมาเท่ากับ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่มาบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับห้างวดนี้ งวดนี้ได้เลขห้านะครับเนาะ งวดล่าสุดนี้ได้เลขห้า นี่ครับ ก็ออกเจ็ดห้า ครับ นี่ครับเลขล่างออกเจ็ดห้าเข้าในตำแหน่ง หลักหน่วยล่างนี่ครับ เข้าในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง นี่ครับ สูตรกำลังเดินดีนี่ครับกำลังเดินดีเท่ากับหลักหน่วยล่างตัวเดียวนี่ครับกำลังเดินดีสูตรนี้เนาะ พ่อน้อยเพิ่งจะค้นพบ ไว้ไว้นี่เนาะครับเนาะ สำหรับงวด ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮาสีมา เบิ่งกันเนาะว่าได้ตัวใดเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขที่เฮาสินำมาคำนวณก็คือ หลักสิบ นี่ครับหลักสิบเลข หลักสิบและหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามนี่ครับสามกับหนึ่ง ครับงวดนี้เนาะ สามกับหนึ่ง ที่นำมาเขียนลง สาม และก็หนึ่งนี่ครับ ที่เราที่นำมาบวก ก็คือ สามบวกหนึ่งเท่ากับเท่ากับสี่นี่ครับเท่ากับสี่ สี่มาบวกหนึ่งคงที่ก็เท่ากับห้าก็ได้ห้าได้เลขห้าตัวเก่านะครับเนาะ งวดนี้ ได้เลขห้า นี่ครับ หน่อยพึ่งค้นพบไว้ไว้นะครับเนาะแต่ค้นพบตะโดนกับที่ไข่อยู่เนาะ สำหรับหลักหน่วยตัวเดียวนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ให้ เอฟ ซี นำพิจารณา อ่าโปรดใช้พิจารณาญาณในการรับชมนะครับเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางสถิติตัวเลขที่พ่อน้อยได้คำนวณย้อนหลังตามสถิติว่าสามารถการันตีได้ว่าสิมาหรือสิหลุดเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าว่าความน่าจะเป็นกับ หลักสิบพ่อน้อยก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะหลักทางด้านหลักสิบ พ่อน้อยก็มีอยู่แล้ว พ่อน้อยก็คิดว่า ถ้าจะให้จับ ถ้าจะให้จับเนาะครับเนาะ พ่อน้อยก็ที่เอาทางด้าน อ่า หลักสิบพ่อน้อยก็มีเลข เลขเก้า พ่อน้อยก็เน้นเน้นทางด้าน เลขเก้าให้เนาะครับเนาะทางด้านเลขล่างนี่เลขเก้าให้ ก็มีบ่หลายครับ ถ้าถ้าถ้ามาจับใส่เลขวิ่ง ตัวเดียวนี่ก็คือเก้าห้าเลยครับตัวเดียวเลย นี่ครับ นำเลขเก้ามาใส่ เก้าหลักสิบนี่ครับ ตัวเดียวเลย นี่ครับ หรือว่าจะเอาตัวรองด้วยตัวรองด้วยก็คือเลขสองครับ หลักสิบ นี่ครับ สองห้า นี่ครับ ก็จะได้แค่สองคู่นี่ครับ จะได้แค่สองคู่ ถ้าเอาหลักสิบมาทั้งหมด นี่ครับ แต่ว่าความน่าจะเป็น สำหรับพ่อน้อยเนาะความคิดว่า ถ้าถ้าน่าจะเป็นก็น่าจะเป็น นี่ครับ แต่ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับเนาะบ่แน่ บางที่ ผู้ที่เราคิดว่าสิมามันก็บ่มาเนาะครับเนาะ เพราะว่า อ่าลูกบอลบ่ฮู้ว่าลูกใดที่ตกลง ช่องไอ้ลูก ช่องที่วงล้อ ที่เพิ่นหมุนอยู่ทางกรุงเทพนะครับเนาะ เพิ่นก็ใส่ทุกลูก เพราะว่าที่เป็นเลขดับเลขบ่ดับก็อันนี้ก็บ่มีผู้ใด ฮู้ว่าสิดับอยู่บ่อยู่เนาะครับเนาะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะคลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ พ่อน้อยด้วยครับเด้อ อ่าถ้ามี โฆษณาก็ปล่อย ให้โฆษณาจบไปเลยครับเด้อให้พ่อน้อยได้ เงินเนี่ย อ่าจะเฝ้ากดข้ามหลายนะครับเด้อ อ่า ให้พ่อน้อยพ่อได้ค่า อ่าปลาทูค่า อ่าหนังสือ ค่ากระดาษที่นำมาเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ อ่า แค่นี้พ่อน้อยก็ พอใจแล้วนะครับเนาะ สำหรับอ่าแนวทางก็ นี่นะครับสำหรับสูตรก็ เอฟ ซี ได้ก็แคปหน้าจอนะครับเนาะแคปหน้าจอ นำไปใส่งานได้ อ่านำไปไว้ถ้า อ่าคำนวณหลังเลขออกนะครับเนาะว่า ถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับเนาะบางคนเพิ่นก็มักคำนวณ อ่าบางคนเพิ่นก็คำนวณบ่เป็นแต่ว่ามักเบิ่งนะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ